การผจญภัยของกัปตันแมจิกตอนปราบพ่อมดกระทิง
การผจญภัยของกัปตันแมจิก ปราบพ่อมดกระทิง
ขณะที่ทุกคนกำลังพูดคุยถึงการเดินทางอยู่นั้น ตังเมก็นั่งตกปลาอยู่ที่ท้ายเรือด้วยความเพลิดเพลินเชียวค่ะ
นี่กัปตันแมจิก พี่ตูมตามว่าเราก็เดินทางมาหลายวันแล้วนะ เราน่าจะแวะพักที่เกาะไหนสักเกาะหนึ่งเถอะนะ นะนะนะ
อืมแต่เรายังไม่เห็นเกาะสักเกาะเลยนี่ครับพี่ตูมตาม
ปุกปุยว่าเราอาจจะใกล้ถึงเกาะใดเกาะหนึ่งแล้วก็ได้นะ
ใช่แล้ว แถวเนี้ยน่าจะมีเกาะให้เราแวะพักบ้างนะ จะได้เดินเที่ยวออกกำลังกายสักหน่อยไง
นั่นสิ ฉันน่ะก็อยากกินผลไม้บ้าง เบื่อปลาเต็มทนแล้วล่ะ
เฮ้
โอ๊ยโอ๊ย
ยปลาตัวมันเริ่มเลย
เสียงอะไร โอ้
โอ๊ยตังเม
โห
แหมเราเนี่ยฝีมือดีเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ยนี่ตังเม
อะไร
หนูหูจริงๆเลย นายจะตกปลาเงียบๆหน่อยไม่ได้หรือไง
แหม ก็คนมันตื่นเต้นเนี่ยปลาตัวโตๆน่ะ นี่ไงอีกแล้วอีกแล้วโอ้โห ตัวมันคงใหญ่น่าดูเลยนะเนี่ย
ระวังนะ
เร็วเร็วเร็วนายพวกพวกนายมาช่วยฉันดึงหน่อยเร็วหน่อยเร็วเร็วช่วยกันดึงหน่อย
อันนี้มาฉันช่วยดึงเอง เอ้าหนึ่งสองสามอัพโอ้
นี่ไงเห็นฝีมือฉันหรือยัง ปลาขวด
ฮ่าฮ่าฮ่าโถ่เอ้ยเจ้าแตงแมไม่ใช่ปลาสักหน่อยฮ่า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 
แค่ขวดใบเดียวทำเป็นตื่นเต้น เป็นยังไงล่ะ
แหมพวกนายไม่ต้องมาย้อแย้ฉันหรอกนะไม่แน่นะขวดใบเนี่ยอาจเป็นของมีค่าก็ได้
ของมีค่าเหรอครับ อืม อาจจะจริงก็ได้นะครับพวกพี่ๆ เพราะว่าดูลักษณะขวดใบเนี้ย
อืม
รูปร่างแปลกๆนะครับ
อุ๊ยนี่พวกเรา มีอะไรอยู่ข้างในด้วย
เห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วเปิดเร็วเข้าเปิดเร็วเข้าพี่โตโต้
ไหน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  เปิดเลยเปิดเลย
เดี๋ยวใจเย็นๆสิ เฮ้ย นี่ไงจดหมายของใครก็ไม่รู้
จดหมาย
จดหมาย มาฉันจะอ่านให้ฟังเอง เฮ้ย ภาษาอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อ่านไม่เห็นรู้เรื่องเลย
โธ่ก็ปุกปุ้ยอ่านกลับหัวจะอ่านรู้เรื่องได้ยังไงล่ะครับ
เฮ้ย <laughs> จริงด้วย เอาล่ะ ในจดหมายเนี่ยมีใจความว่า ทูท่านผู้กล้า เนื่องจากข้าราชาแกะเฮฮาแห่งเกาะเฮฮามีเรื่องทุกข์ร้อนเป็นอันมาก เพราะว่าบัดนี้เจ้าหญิงแกะน้อยพระธิดาผู้เลอโฉมของข้าพเจ้าได้ถูกพ่อมดกระทิงผู้ชั่วร้ายมาจับตัวไป ข้าจึงขอประกาศให้ทราบทั่วกันว่าหากท่านผู้ใดสามารถช่วยเจ้าหญิงแกะน้อยคืนมาจากเจ้าพ่อมดกระทิงได้ ข้าจะยกเกาะเฮฮาให้ครึ่งหนึ่งพร้อมกับจะยกเจ้าหญิงแกะน้อยให้แต่งงานกับท่านทันที
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ลงชื่อราชาแกะเฮฮารอชอหอกอฮอฮอ ราชาแห่งเกาะเฮฮา
อื ม ดูท่าทางราชาแกะเฮฮาคงจะทุกข์ใจนะครับ
นั่นสิ พี่ตูมตามก็สงสารเจ้าหญิงแก่น้อยจังเลยอ่ะ ฮึเจ้าพ่อมดกระทิงนี่ชั่วร้ายจริงๆนะ พี่ว่าเราควรไปช่วยเจ้าหญิงกันดีกว่า นะนะกัปตันแมจิกนะนะ
เออฉันเคยได้ยินมาว่าเจ้าพ่อมดกระทิงเนี่ยมันมีอิทธิฤทธิ์มากนะฉันกลัวว่าเราจะสู้ฤทธิ์เดชของมันไม่ได้นะสิ
ฮะ
ใช่ใช่พ่อมดกระทิงมีเวทมนต์มากมายพวกเราทำอะไรเขาไม่ได้หรอก
อืม
แต่เดี๋ยวก่อน ฉันยังอ่านจดหมายของราชาแกะเฮฮาไม่จบเลย นี่ไงล่ะ ปอลอ มีเคล็ดลับจะบอก เจ้าหญิงแกะน้อยธิดาของเราเนี่ย มีสิ่งพิเศษที่ไม่มีใครเหมือนก็คือ หากเธอขำขันเรื่องใดถึงที่สุดแล้วหัวเราะออกมาก็ ไม่มีใครสามารถทนเสียงของเธอได้ จะต้องหูแตกไปในทันที
โห
อืม
ถ้าอย่างนั้นเราก็มีวิธีช่วยเจ้าหญิงแล้วละสิ
งั้นเราเดินทางไปช่วยเจ้าหญิงแกะน้อยกันเถอะครับ
ตกลง
ตกลง
เราไปกันเล
เราไปกันเลยลุยป่านนี้เจ้าหญิงแก่น้อยจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้รีบไปเถอะไปไปเร็ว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 
ย
ที่ปราสาทอันลึกลับและสกปรกของพ่อมดกระทิง เจ้าหญิงแกะน้อยผู้น่าสงสารถูกกักขังอยู่แต่ในห้องบนหอคอยสูง
เจ้ากระทิงเจ้าปล่อยเราไปนะ
อืม อืม
เราจะไปหาท่านพ่อ เจ้าจับเรามาทำไมกันน่ะ
โถน้องแกะพี่ทิ้งปล่อยน้องแกะไปไม่ได้หรอกนะจ๊ะจนกว่าน้องแกะจะรับปากว่าจะแต่งงานกับพี่ทิ้งไงล่ะจ๊ะ
โธ่ใครจะแต่งงานกับเจ้าปล่อยเราไปนะ
อ่ะ
ไม่อย่างนั้นน่ะ ท่านพ่อของเราจะต้องส่งผู้กล้ามาปราบเจ้าแน่ๆเลย
อุ้ยน้องแกะเอาอะไรมาพูดเหรอน้องแกะไม่เห็นเหรอว่าพวกที่ปราบพี่ทิงนั้นน่ะกลายเป็นของว่างพี่ทิงไปหมดแล้วไม่มีใครเอาชนะพี่ทิงได้หรอกน่าจะบอกให้เฮ้อเฮ้อ อืม
เราจะกลับบ้าน เราจะกลับบ้าน
โถ่ จะกลับบ้านทำไมเล่าน้องแกะอีกสามวันพี่ทิงก็จะจัดงานแต่งงานให้เราทั้งคู่แล้วนะน้องนะ
เราจะกลับบ้านเราจะกลับบ้าน
พ่อมดกระทิง โปรดส่งเจ้าหญิงแกะน้อยคืนให้พวกเราซะดีๆ
เอ๊ะ บังอาจบังอาจมากเจ้าเด็กน้อยเจ้าไม่กลัวหรือไงที่มาบุกรุกปราสาทของข้าฮะข้าไม่ยอมคืนเจ้าหญิงให้พวกเจ้าหรอก
นี่เจ้ากระทิง เจ้านิสัยไม่ดีเลยนะเนี่ยที่ไปจับเจ้าหญิงผู้อ่อนแอมาขังไว้ที่นี่น่าอายจริงๆเลย
เฮ้ ข้าไม่มียางข้าเลยไม่อายข้าไม่สนใจหรอกเจ้าหญิงต้องแต่งงานกับข้า พวกเจ้าบังอาจมากเฮ้ยเจอฤทธิ์เดชฝ่ามือพลังคลื่นตาของข้าหน่อยเป็นไง นี่แน่ ไง
เฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วพวกเราลบก่อนดีกว่า
นี่ เจ้ากระทิงนี่มันฤทธิ์มากจริงๆเลยนะกัปตันแมจิก
อุ้ยเราคงสู้ฤทธิ์มันไม่ไหวเออหลบก่อนเลย
นั่นสินะ
เอาจะไปไหน
โปรดช่วยเราด้วยเถอะเราอยากกลับบ้านอ่ะ
ไม่ไม่ต้องกลัวหรอกเจ้าหญิงพวกเราจะหาทางช่วยท่านเองเราเราเรา
<laughs> แน่จริงเจ้าก็บุกเข้ามาอีกสิ นี่แน่ นี่แน่
ใช่แล้วพี่ตูมตามเราต้องใช้เคล็ดลับของราชาแกแล้วล่ะ
เอาเลยตูมตามวันนี้เป็นหน้าที่ของนายแล้วนะ
ได้เลยนี่ผมว่ากระทิงพวกเรารู้ว่าท่านน่ะเก่งที่สุด พวกเราสู้ท่านไม่ได้หรอก จึงไม่คิดจะสู้กับท่านอีกแล้วล่ะ
ดีแล้ว
แต่ ขอให้ท่านดูแลเจ้าหญิงแกะน้อยให้ดีด้วยละกัน
ฮะพูดจริงเปล่า
จริงดิ
เจ้ายอมแพ้เราแล้วใช่ไหม นี่ก็แสดงว่าพวกเจ้าไม่คิดจะพาเจ้าหญิงกลับไปแล้วใช่เปล่า
ใช่แล้วล่ะ
เอ้ย
แต่แต่แต่ก่อนที่เราจะไปเนี่ยเราขอเล่าเรื่องตลกให้ท่านกับเจ้าหญิงฟังสักเรื่องหนึ่งเถอะเพื่อเป็นของขวัญวันแต่งงานนะได้เปล่า
แหม เขินนะ เออมันก็แน่นอนอยู่แล้วนะเอาสิ เจ้าจะเล่าเรื่องอะไรก็เล่ามาเลยเราทั้งสองจะตั้งใจฟังเถอะ
เอาเอาแล้วนะ <coughs> เรื่องอะไรดีล่ะเออเอออ๋ออ๋ออ๋อรู้แล้ว
อืม
กาลละครั้งหนึ่งมีไก่อยู่ตัวหนึ่ง
อะไรกันน้องแกะเรื่องยังไม่ตลกเลยมันตลกตรงไหน
ก็ ไก่ตัวเนี้ยมันก็เดินหากินทุกวันทุกวันทุกวัน แต่หลังจากเดินหากินไปสักสิบวัน
อืม
มันก็เริ่มเปลี่ยนเป็นนั่งกินด้วยแหละโอ้
โอ้โห
นี่ยังไม่จบแค่นั้น
ยังเหรอ
เจ้าไก่นั่งกินไปนั่งกินมามันก็เริ่มเปลี่ยนเป็นนอนกินบ้างแล้ว
อ่า อ๋อจากเดินกินมานั่งกินแล้วนั่งกินแล้วนอนเลย
ยัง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 มีอีกยังมีอีก
ยังมีอีกยังไม่จบอ่ะต่อเลย
แต่พอนอนกินไปได้สิบวันมันก็เปลี่ยนมาเป็นกินไปกระโดดไปด้วย ตลกตลกยัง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 ไม่จบแค่นั้น
ฮะ ยังอีก
เจ้าไก่กินไปกระโดดไปไม่นานมันก็เปลี่ยนเป็นกินไปตีลังกาไปด้วย
โอ้ย
ตลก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 
มันวนเวียนอยู่แค่นี้มันจะไม่ไปไหนเลยเหรอ
แต่เดี๋ยวก่อน
อ่ะ
ยังไม่จบแค่นั้น
ยังอีก
มีอีกนิดนึง
อ่ะต่อเลย
มันก็เกิดอะไรขึ้นรู้เปล่า
ไม่รู้
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ก็เจ้าไก่ดันตีลังกาไปทับอือของพี่จาข้านะสิฮะ
เอาละนะพวกเราเตรียมอุดหูได้เจ้าหญิงจะระเบิดเสียงหัวเราะแล้วล่ะ
โอ้ย เดี๋ยวน้องแกะน้องเป็นอะไร โอ้โหน้องพอทีเธอโอ้ยโอ้ไม่เห็นตลกตรงไหนเลยโอ้โห หูฉันจะพังโอ้ยน้องโอ้ยทนไม่ไหวแล้วพอทีพอทีโอ้ยหูจะแตกโอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยพี่ทิงทีโอ้ยโอ้ย โอ้
เออ
โอ้ไปก่อนละจ้าไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ไหวโอ้ย
เออพ่อมดกระทิงหนีไปแล้ว
เอ๊
สงสัยจะหูแตกเข็ดไปอีกนานละคราวนี้ โอ้ขอบคุณพวกท่านมากเลยนะที่ช่วยเหลือหญิงออกมาได้อะ
ไม่เป็นไรหรอกเจ้าหญิงเออเออพวกเราเนี่ยจะส่งท่านกลับเกาะเฮฮาเองดีป่ะดีป่ะพวกเรา
เอ๊ะ
อ่าดี
เอาล่ะเมื่อพ่อมดกระทิงหนีไปแล้วผมว่าเราไปส่งเจ้าหญิงกันเลยดีไหมครับ
ดีดีดี
หญิง หญิงก็ขอบคุณท่านหมีมากนะคะยินดีที่ท่านจะได้อยู่ที่นี่กับพวกเราค่ะ
ขอบคุณเจ้าหญิงมากเลยแต่ผม ผมไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้หรอก เพราะผมมีภารกิจที่ต้องผจญภัยไปพร้อมกับเพื่อนของผม หวังว่าองค์หญิงคงเข้าใจนะ
อืมถ้าเป็นเช่นนั้นหญิงก็ขอให้ท่านเดินทางโดยปลอดภัยนะคะ
ครับและสัญญาว่าพวกเราจะกลับมาใช่ไหมเอ่ย
ใช่ แต่ตอนเนี้ยเราจะพาองค์หญิงไปเกาะเฮฮาแล้วพวกเราจะเดินทางต่อไปพวกเราขอลาท่านแล้วพบกันใหม่ เมื่อเจ้าหญิงแกะน้อยกลับคืนสู่เกาะเฮฮาราชาแกะเฮฮาก็จัดงานฉลองขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ชาวเกาะเฮฮาต่างรื่นเริงยินดีกันทั่วหน้า
นี่ก็ยิ้มนั่นก็แย้มอย่างนี้สิ อารมณ์ดี ประสาเราชาวเกาะ เรามีชีวิตชีวา เรามีชีวิตชีวา
ก็เพราะว่าเราชอบหัวเราะ
สนุกดี เราหัวเราะหนึ่งครั้ง
ตลกจัง เราหัวเราะสองหน
หัวเราะสามครั้งเมื่อเราชอบใจ
แต่ถ้าร้อนเกินไป
เราหัวเราะทั้งวัน